สวัสดีครับแฟนเพจพี่ก๊อตนะครับวันนี้พาท่านมาทดลองขับรถนิสสันแวนด้านะครับซึ่งเป็น รถกระบะพันใหม่นะครับ ซึ่งเป็น รถที่มีความ นุ่มนวลเงียบนะครับวันนี้ทางบริษัทนิสสันสยามนิสสันนครพนมครับได้เชิญเพจพี่ก๊อตนะครับมา รีวิว นะครับมาทดลองขับรถ นิสสันแวนด้านะครับซึ่งเป็นรถที่ ออกใหม่นะครับสไตล์สวยหรูนะครับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวในช่วง หน้าหนาวนี้นะครับ นะครับใครที่จะไป ท่องเที่ยวนะครับไปกางเต็นท์นอนภูเขานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาใช้บริการ รถของ นิสสันแวนด้าใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ เพจพี่ก๊อตนะครับก็จะข้างในก็สไตล์สปอร์ตนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไม่น่าเชื่อครับนี่คือรถ กระบะพันใหม่นะครับนิสสันแวนด้าครับที่มีความ สวยงามนะครับใครที่สนใจก็แวะมาทดลองขับได้ครับที่ สยามนิสสันนครพนมครับอยู่บ้านภูเขาทองนี่เองครับ ทางเข้าตัวเมืองนครพนมนะครับเราก็มาอยู่ในรถยนต์ นิสสัน แวนด้านะครับ ขณะนี้เราก็กำลังออกไปถนนใหญ่นะครับเพื่อที่จะ ทดลองขับ นะครับนิสสันแวนด้ารุ่นใหม่นะครับ นี่ก็ หน้าปัดจะเป็นอย่างนี้ฮะหน้าจอ ตอนนี้ไม่ต้องใช้กุญแจครับนี่คือสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือแล้วก็นี่ทัศนวิสัยที่ เรามองเห็นนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ออกจาก โชว์รูม นะครับมุ่งหน้าไปที่ ตัวเมืองนครพนมนะครับ เป็น รถยนต์ที่ มีความ นุ่มแล้วก็เงียบนะครับนิสสันแวนด้า ไม่ผิดหวังนะสำหรับท่านที่ตัดสินใจ ซื้อรถรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของนิสสัน นะครับเป็นนิสสันแวนด้าเป็นกระบะนะครับ สี่ประตูนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรแกรมนำทางด้วยนะครับมี ตอนนี้เรามาเกียร์ เกียร์ นะครับเครื่องเสียงก็ แจ๋วเลยครับระบบปรับอากาศก็แยก ซ้ายขวานะครับบางทีมาด้วยกันอีกคนหนึ่งไม่ชอบ อากาศเย็นก็ปรับได้ นะครับเครื่องเสียง ครับอันนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไป นะครับถนน นครพ นกทองเทนนะครับเนี่ย วันนี้เรามาทดลองนะครับ นิสสันแวนด้ารุ่นใหม่ครับ นุ่ม นะครับ เงียบสงบเลยนะครับ ทัศนวิสัยมองข้างหน้าได้ เห็นชัดเจนนะครับ แน่นอนนะครับหลังจากที่เราทดลองขับแล้วก็เข้ามาที่ศูนย์นิสสันนครพนมครับอยู่ถนน นิตโยครับสกลนครนครพนมนะครับบ้านภูเขาทองนี่ครับ ถ้าหันหน้าเข้าเมืองนครพนมก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ท่านที่สนใจนะครับอยากจะมาดูรถใหม่มาทดลองขับ ก็ขอเชิญเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สี่สองห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนี่คือ นิสสันนครพนมนะครับวันนี้เรา ได้มา
I fell in love with you watching Casablanca.
ทดลองขับนิสสันแวนด้าใหม่นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสยามนิสสันนครพนมครับ
Back row of the driving show
ให้เพจ พี่ก๊อตได้มา ทดลองขับรถในวันนี้ครับ
in flickering light.
นะครับรุ่นนี้ครับคือรุ่นที่เรานั่งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นรถที่
Palms and goats beneath the stars.
มีความนุ่ม
Came champagne and caviars,
นะครับสมรรถภาพยอดเยี่ยมมากครับ ใครที่
making love on a long hot summer's night.
ตัดสินใจนะ ครับจะออกรถใหม่ใน ปีใหม่นี้นะครับก็แวะมาที่สยามนิส สัน
I thought you fell in love with me watching Casablanca. Holding hands neath the battle fence in Rick's candlelit cafe. Hiding in the shadows from the spies. Moroccan moonlight in your eyes, making magic at the movies in your own old Chevrolet. Oh, a kiss, a silver kiss.